หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก สองจุดเก้าสี่ ครับ อยู่ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์จุดแปดเก้า แนวรับจะเป็น หนึ่งหกห้าเก้าจุดหนึ่งสี่ แนวต้านจะเป็น หนึ่งหกแปดหนึ่งจุดแปดสี่ ครับ ถ้าเบรกได้ก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดจุดห้าห้า ครับ ไปดูเซ็ตห้าสิบนิดนึง เซ็ตห้าสิบอยู่ที่ หนึ่ง บวก สามจุดเจ็ดสาม อยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองจุดสามสี่ แนวรับจะเป็น เก้าเก้าเก้าจุดสองสอง นะ ที่เดิมเนาะ
ค่ะ
แนวต้านจะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าจุดสามสาม ครับ เซ็ตก็ภาพรวมยัง sideway ในกรอบนะ ยังไม่ไปไหนครับสำหรับสัปดาห์นี้ ไปดู Time Frame สิบห้า นาทีตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัยครับ ตัวที่หนึ่ง เซเว่นอัพ
เซเว่นอัพราคา
เอามาแล้ว
หนึ่งบาทสิบสองสตางค์ วันนี้บวกเก้าสตางค์ค่ะ
เดี๋ยวพอขยายนิดนึง เปิดตลาดแท่งนี้ครับยัง sideway sideway up down นะ แล้วก็เริ่มมาดันตัวช่วง สิบเอ็ด นาฬิกา ดันขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วก็ลดลงมากรอบล่างจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์เก้า ครับ แล้วก็ขึ้นไปปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง กรอบบนอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งหก นะ บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอไปดู Time Frame Day เขานิดนึงก่อนนะครับ ก่อนเพราะว่าดูแล้วว่ามันเหมือนจะกลับตัวไหมนะครับ ก็ดูตรงนี้ก็คือล็อตต่ำสุดก็คือ เก้าสิบ สตางค์เนาะ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ ก็น่าลุ้นว่า เซเว่น Up จะตีกลับขึ้นไปนะ น่าสนใจทีเดียว ดูรายหนึ่งนาทีของ เซเว่น Up ครับ จะเห็นว่าตรงนี้มีแท่งเข้าเก็บท้ายตลาดด้วยนะครับ ทำให้เขาปิดเขียวด้วยนะครับ ดูหน้าตาแบบนี้นะ สำหรับ เซเว่น Up
เซเว่นอัพ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ครับ กรอบล่างสั้นๆนะ ตามหุ้นซิ่งดีฤทัยแนวต้าน หนึ่งจุดหนึ่งหก ตรงนี้ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งจุดสองสี่ สำหรับ เซเว่น Up
แต่ว่าเซเว่นอัพติดเครื่องหมาย ซี เอ เอ็กซ์ เอ็ม วันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
ตัวต่อไป พี ที ซี
พี ที ซี ราคา สามบาทแปดสิบแปดสตางค์ วันนี้บวก สามสิบสี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดก็หล่นก่อนนะครับ หล่นลงมาที่ สามจุดห้าสอง จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสม แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปสูงสุดที่ สี่จุดศูนย์หก เนาะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เทลงมาที่ถือว่าน่ากลัวนะ สามจุดเจ็ดหก ครับ แล้วตีกลับขึ้นไปที่ ปิดที่ สามจุดแปดแปด ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บทำให้เขาปิดเขียวด้วยนะครับ แต่ว่าข้อขอไปดู Time Frame Day เขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับ เป็นเหมือนจะเป็นหุ้นเพิ่งลงตลาดเนาะ ก็คือลงมาสุดล็อตอยู่ที่ สามจุ จุดสามสอง แล้วก็ sideway สะสมเหมือนจะมีสัญญาณตีกลับด้วยนะครับ volume ก็ยังถือว่าเมายังไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะครับ
พี ที ซี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู เรเดอยู่ที่ สามร้อยสามจุดหก ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามจุดเจ็ดแปด ครับแนวก็คือตรงนี้ตรงนี้นะแนวรับนะแนวต้าน สี่ จุดนะ สามจุดเก้าสอง ครับถ้าทะลุได้จะเป็น สี่จุดศูนย์หก สำหรับ พี ที ซี พ่อก็เล่นกรอบแคบๆแบบนี้แหละสำหรับหุ้นที่ หุ้นที่แบบวอลลุ่มค่อนข้างเสี่ยงนะครับ ตัวต่อไป Alpha X
อัลฟาเอ็กซ์ ราคา หนึ่งบาทเก้าสิบหกสตางค์ วันนี้บวก สาม สตางค์ค่ะ
เอ้ตัวนี้มันติดสแกนเราเมื่อวานนะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อืม เปิดตลาด
ขยับ ขยับ
ขยับอีกนิดนึงโอเคเปิดตลาดหล่นก่อนนะเนี่ยใช่ไหมหล่นลงมาต่ำสุดที่
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดเก้า ครับจากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมค่อยๆดันขึ้นไปเรื่อยๆสูงสุดที่ หนึ่งจุดเก้าแปด แล้วก็หล่นลงมาที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ตีกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งจุดเก้าหก แต่ว่า Alpha X เป็นหุ้นค่อยๆขยับขึ้นขยับลงเนาะไม่ซิ่งเท่าไหร่นะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาดู Time Frame Day เขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับมีแท่งเข้าเก็บสองแท่งตรงนี้แล้วก็เหมือนโค้งแล้วก็สะสมเพื่อที่จะตีกลับขึ้นไปเบรกที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะ
ค่ะ
ครับดูรายหนึ่งนาทีของ Alpha X จะเห็นว่ามีแท่งห้าแท่งเข้าเก็บตรงนี้ทำให้เขาปิด โดดด้วยนะสำหรับ Alpha X ครับ
อัลฟาเอ็กซ์ เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี แวลู เรเดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดเก้าสาม ครับแนวต้าน หนึ่งจุดเก้าแปด ถ้าทะลุได้จะเป็น สองจุดศูนย์สี่ สำหรับ Alpha X ครับตัวต่อไป เอ็น แคป
เอ็น แคป ราคา เก้าบาทหกสิบ สตางค์ วันนี้บวก สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ
เน้นของแพงนะเรา เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่ เก้าจุดศูนย์ห้า จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสมเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าจุดหกห้า แล้วก็หล่นลงมาปิดที่ เก้าจุดหกศูนย์ ครับดูแท่งเข้าเก็บก็น่าลุ้นเหมือน เอ็น แคป เขาจะมีข่าวด้วยนะพอดูผ่านๆแวบๆนะ ตอนนี้โดนเทขายท้ายตลาดครับก็น่าจะ รอจังหวะดูตรงแนวรับของเรานี่แหละแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะว่า เอ็น แคป จะไปยังไงต่อนะครับดู Time Frame Day นิดนึงนะสำหรับ เอ็น แคป นะหน้าตาเขาเป็นยังไง ก็คือแบบนี้ลงมาสุดที่ แปดจุดสามห้า นะจากนั้นก็ไซด์เวย์สะสม
ค่ะ
ค่อยๆตีกลับขึ้นไปในเบรกตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น สิบจุดหนึ่งศูนย์ นะจะเป็นกรอบเบรกของเขานะครับ
ค่ะ เอ็น แคป เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู เรเดอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ เก้าจุดสี่แปด ครับ ถือว่าลึกนะ เพราะว่าเขาบวกมาเยอะเนาะ แนวต้าน เก้าจุดเจ็ดห้า ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น เก้าจุดเก้าสาม สำหรับ เอ็น แคป ครับ ตัวต่อไป ที เอ็น ดี ที
ที เอ็น ดี ที ราคา หนึ่งบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ วันนี้ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้วก็ลนก่อนที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า แล้วก็ตีกลับขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งจุดสองสองหก เนาะ ตรงนี้ หนึ่งจุดสองหก เบรกสองครั้งแล้วไม่ผ่านใช่ไหม ไม่ผ่านแล้วก็เลยก็เลยทิ้งลงมานะครับ เทขายออกที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ไปดู Time Frame Day นิดนึงนะว่า ที เอ็น ดี ที หน้าตาเป็นไง ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะ ตั้งแต่ เก้า มีนานะ เริ่มเดินทาง สิบ มีนา ก็ขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ที่ หนึ่งจุดสองหก มีแท่งเข้าเก็บตรงนี้ จุดเบรกของเขาจะเป็นตรงนี้ ก็คือเขาเบรกแรกที่ หนึ่งสองห้า แล้วก็หล่นลงมาใช่ไหม หนึ่งสองห้า ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ แล้วก็
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก มา ก็คือเบรกขึ้นไปแล้ว แล้วก็ทิ้งลงมานะครับ เบรกต่อไปก็จะเป็น หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะ ตรงนี้นะคะ ดูรายหนึ่งนาทีของ ที เอ็น ดี ที จะเห็นว่าเทขายท้ายตลาดก็น่าสนใจว่าจะไปต่อไหมนะครับสำหรับ ที เอ็น ดี ที
ที เอ็น ดี ที เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจตรวจสอบชิ้นงาน ภาพรวมบริษัทขาดทุนแต่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ แปดสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งหก ครับ ขยายฟืบแนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งหก อยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งหก แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ตรงนี้ครับ ถ้าเบรกได้จะเป็น หนึ่งจุดสามแปด สำหรับ ที เอ็น ดี ที ตัวต่อไป เอส ซี เอ็น
เอส ซี เอ็น ราคา สองบาทห้าสิบหก สตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะ ย่อเขาเรียกย่อ ย่อฟึบลงมาที่ สองจุดสามแปด จากนั้นก็ไซด์เวย์สะสม แล้วก็ดีดตัวช่วงบ่ายสามนะ ขึ้นไปปิด ขึ้นไปโดดเลยที่ สองจุดห้าแปด แล้วก็ลงมาปิดที่ สองจุดห้าหก ครับ ก็ยังถือว่าไม่ทิ้งไส้เห็นไหม เห็นไหม อ่า ไปดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บเขียวมากกว่าแดงเนาะ แต่นี้ก็ย่อก็ย่อในกรอบแหละนะ ไม่ไม่น่าจะ น่าจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ เอส ซี เอ็น
เอส ซี เอ็น เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี แวลู รายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองจุดสี่แปด แนวต้าน สองจุดเจ็ดศูนย์ ครับสำหรับ เอส ซี เอ็น ตัวต่อไป ยู เคม
ยูเคม ราคา สองบาทสามสิบ สตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ
ยู เคม มันพักนะ พักมาสองวันนะใช่ไหม เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะที่ สองจุดสองศูนย์ จากนั้นก็ดีดตัวเลยครับขึ้นไปสูงสุดที่ สองจุดสามหก แล้วก็หล่นลงมากรอบล่างอยู่ที่ สองจุดสองหก ถ้าเล่นในกรอบก็จะเป็นกรอบนี้ กรอบนี้ก็คือ สองจุดสามสอง ข้างบนนะข้างล่างจะเป็น สองจุดสองหก นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปปิดที่ สองจุดสามศูนย์ ดูรายนาทีของ ยู เคม จะเห็นว่ามีทยอยขายออกแต่ว่าแท่งสุดท้ายทำให้เขาปิดเขียวนะครับไปดู Time Frame Day เขานิดหนึ่งเหมือนเขาจะมีข่าวนิดๆนะสำหรับ ยู เคม นะ ก็นี้ก็คือ sideway สะสม up ขึ้นไปนะครับก็ยังถือว่าจุดเบรกของเขาน่าจะเป็นเบรกแรกน่าจะเป็นตรงนี้ สองจุดห้าสอง นะ เอาตรงนี้ สองจุดสี่สี่ ประมาณนี้นะ
ยูเคมเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สองจุดสองหก แนวต้าน สองจุดสามหก ครับถ้าทะลุได้จะเป็น สองจุดสี่ศูนย์ แต่ว่า ยู เคม เป็นหุ้นไม่ซิ่งนะ ค่อยๆขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับเหมือนกันกับสตาร์กนี่แหละ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สตาร์คราคา สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ วันนี้ถือว่าไซด์เวย์ค่ะ
เปิดตลาดหล่นก่อนนะครับอยู่ที่ สี่จุดหกหก มันจะติดสแกนเรานะสองวัน สองวันหรือเปล่า หรือติดสแกนบ่าย พ่อไม่แน่ใจของลูกอะที่ลูกเป็นคนหาช่วงสัปดาห์นี้
ไม่นะ
สี่จุดหกหก ครับจากนั้นก็ sideway สะสมไปปิดที่ไปปิดโดดที่ สี่จุดเจ็ดสอง นะครับมีแท่งเข้าเก็บสองแท่งก็เงินทุนถือเข้าไหลเข้าแต่ถือว่าไม่เยอะนะครับดูรายนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บทำให้เขาปิดเหมือนจะปิดโดดนะแต่ว่าน่าจะเขียวนะเพราะว่ากรอบบนตรงนี้ก็เป็น สองจุดสี่ สี่จุดเจ็ดสี่
สตาร์คเป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูรายได้อยู่ที่ เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สี่จุดหกหก ก็คือ ก็คือตรงไหนก็คือตรงเนี้ยตรงเนี้ย สี่จุดหกหก ก็คือกรอบสองตัวนี้นะคะ
ค่ะ
สองเส้นนี้ที่เขาไม่หลุดลงมานะครับแนวต้านก็คือ สี่จุดเจ็ดแปด ก็คือตรงนี้ครับค่าฟีโบตรงนี้นะครับ ไม่เอาแค่นี้ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ซิ่ง ตัวต่อไปตัวต่อไปเลยนะ
ค่ะ
ก็คือ อี อาร์ ดับเบิลยู
อี อาร์ ดับเบิลยู ราคา สามบาทยี่สิบหก สตางค์ วันนี้บวก สิบสอง สตางค์ค่ะ
โอ้โหพ่อไม่เคยเห็น อี อาร์ ดับเบิลยู บวกเยอะขนาดนี้นะ หุ้นโรงแรมเอราวัณนี่นะ เปิดตลาดหล่นหล่นก่อนนะครับที่ สามจุดหนึ่งสอง จากนั้นก็ดีดกลับขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ที่ สามจุดสองแปด แล้วก็กรอบล่างจะเป็น สามจุดสองสอง ข้างบนจะเป็น สามจุดสองแปด นะ ถ้าเล่นในกรอบก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ตีกลับขึ้นไปปิดที่ สามจุดสองหก ด้วยนะครับ ดูรายเนื้อที่ของ อี อาร์ ดับเบิลยู จะเห็นว่ามีแท่งเขาเก็บตรงนี้ทำให้เขาปิด เดี๋ยววัดก่อน ปิดเขียวครับ
อี อาร์ ดับเบิลยู เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการลงทุนและธุรกิจโรงแรม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี แวลู ราย เดย์ อยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามจุดสองสอง แนวต้าน สามจุดสามสอง ถ้าทะลุได้จะเป็น สามจุดสามแปด แต่ว่าพ่อไม่เคยเห็น อี อาร์ ดับเบิลยู บวก สองวันติดนะ แบบจะขึ้นแล้วก็พัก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 แล้วก็มาเนี่ย เนี่ย พักขึ้นแล้วก็อาจจะต้องรออีก สองวัน <laughs> สัปดาห์หน้า <laughs> สำหรับ อี อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ตัวต่อไปเลยใช่ไหม ก็คือ เอส อี
เอส อี ราคา หนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์ วันนี้บวก แปด สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หายากเหลือเกิน เอส อี หล่นลงมาก่อนที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ จากนั้นก็ sideway up down up down แล้วก็ย่อก่อนที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ดันทะลุขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองเก้า ครับ แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดสองหก ไปดู Time Frame Day เขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ก็คือลงมาสุดตรงนี้ฟึบที่จุดเก้าแปด แล้วก็ sideway ค่อยๆซึมดันขึ้นไปสูงสุดตรงนี้ หนึ่งจุดสองแปด แล้วก็ลงมาปิดที่ หนึ่งจุดสองหก นะครับ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บตรงนี้ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เงินทุนถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าเป็นนี้ก็เหมือนไต่ขึ้นภูเขา ก็ต้องดูว่ามีเม่าสนใจมากขนาดไหนนะครับสำหรับ เอส อี
เอส อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี แวลู ราย เดย์ อยู่ที่ สามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ครับ แนวต้าน หนึ่งจุดสองเก้า ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งจุดสามสอง ครับสำหรับ เอส อี ตัวต่อไป อี ที อี
อี ที อี ราคา หนึ่งบาทเจ็ดสิบเอ็ดสตางค์ วันนี้บวก สี่ สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับ หล่นก่อนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นกรอบล่างก็คือ หนึ่งจุดหกห้า นะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆทยอยดันขึ้นไปเรื่อยๆ สูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม พยายามเบรกสามรอบแต่ว่าไม่ผ่านนะ แล้วก็ย่อลงมา ย่อเหมือนแท่งนี้แหละ ก็คือย่อลงมา ที่ปิดที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ครับ ดูรายเนื้อทีจะเห็นว่ามีแท่งทยอยเข้าเก็บ แล้วก็เทขายท้ายตลาดด้วย ไปดูเทรนด์เขาหน่อยว่าภาพรวมราย day เขาเป็นแบบไหน ก็คือจุดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ sideway สะสมสูงสุดอยู่ตรงนี้ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตัวนี้ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง เนาะ กรอบเบรกของเขาก็น่าจะเป็นแถวนี้ หนึ่งจุดแปดห้า นะ ตรงนี้นะคะ
อี ที อี เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับพลังงานทดแทน ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทค่ะ
แนวรับ หนึ่งจุดหกหก แนวต้าน หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งจุดแปดห้า แต่ว่า อี ที อี เขามีอะไรนะ
เขามีข่าว
ว่า
มีข่าวว่าได้รับอานิสงส์จากภาครัฐและภาคและเอกชน ก็คือโครงการงาน
โครงการ
งานวิศวกรรมโทรคมนาคมแล้วก็ไฟฟ้าค่ะ
ลูกเขียนเองลูกหันหน้ามาดูพอ <laughs> เออเขามีข่าวเป็นข่าวจากข่าวช่องข่าวทันหุ้นนะ ใช่ไหม
ค่ะ
ข่าวทันหุ้นนะครับจำไม่ผิดนะครับ ฝากเพื่อนไว้หาข้อมูลด้วยนะครับสำหรับ อี ที อี ต่อไปหุ้น Warrant ติดสแกนสองตัวก็คือ เซเว่น Up Warrant สี่ น่าจะได้เวลากลับมาแล้ว
ค่ะ เซเว่นอัพ วอร์เรนต์ สี่ ราคา สามสิบสี่ สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
ส่วนเพื่อนคนไหนที่เคยมีประสบการณ์กับ เซเว่น Up Warrant สี่ ก็ <laughs> ฝากพิจารณาด้วยนะครับ เพราะว่า อืม นะ เปิดตลาดยัง sideway ครับ แล้วก็เริ่มมาดันตัวช่วง สิบเอ็ดนาฬิกา ขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบเจ็ด สตางค์ แล้วก็หล่นลงมาที่ สามสิบสอง กรอบล่างจะเป็น สามสิบสอง เนาะ กรอบบนจะเป็น สามสิบหก เล่นได้ตรงนี้ตรงกรอบนะครับ แล้วก็ดันกลับขึ้นไปปิดที่ สามสิบสี่ สตางค์ ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่ามีแท่งซื้อเข้าสลับขายออก ก็พยายาม sideway ตรงนี้แต่ว่าท้ายตลาดปิดเขียวนิดนึงนะครับสำหรับ เซเว่น Up Warrant สี่
เซเว่นอัพ วอร์เรนต์ สี่ มี value รายได้อยู่ที่ หกสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
แนวรับ ยี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน สามสิบเจ็ด สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สี่สิบเอ็ด สตางค์ครับสำหรับ เซเว่น Up Warrant สี่ ตัวสุดท้าย เอส ซี เอ็น Warrant หนึ่ง
เอส ซี เอ็น วอร์เรนต์ หนึ่ง ราคา สี่สิบเอ็ด สตางค์ วันนี้บวก หก สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับหล่นก่อนนะกรอบล่างตัวนี้ สามสิบสาม สตางค์ครับ จากนั้นก็สะสมแล้วก็เริ่มเดินทางขึ้นไปสูงสุดที่ สี่สิบสอง สตางค์ลงมาปิดที่ สี่สิบเอ็ด ยังไม่ทิ้งไส้ แล้วก็ดูแท่งเข้าเก็บนะครับ เงินทุนไหลเข้าก็น่าสนใจครับสำหรับ เอส ซี เอ็น Warrant หนึ่ง ดูรายหนึ่งนาทีจะเห็นว่าแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ขายออกนะ ก็น่าลุ้นว่าจะไปต่อไหม เดี๋ยวก็ขอดู Time Frame Day เขาก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง ลงมาสุดล็อตชุบที่ ยี่สิบห้า สตางค์ แล้วก็สะสมเดินทางขึ้นไป กรอบเบรกน่าจะเป็นกรอบนี้ก็คือ ห้าสิบเอ็ด สตางค์นะ
ค่ะ
ค่ะ
เอส ซี เอ็น วอร์เรนต์ หนึ่ง มี value รายได้อยู่ที่ สิบหก ล้านบาทค่ะ
แนวรับ สามสิบหก สตางค์ แนวต้าน สี่สิบสอง สตางค์ครับ ถ้าทะลุได้จะเป็น ห้าสิบเอ็ด สตางค์สำหรับ เอส ซี เอ็น Warrant หนึ่ง
เขามี วอร์เรนต์ สอง ด้วย
เออ พ่อจะถามอยู่ว่ามันไม่ติดสแกนเหรอ
มันไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวย อ่า ก็ฝากเพื่อนหาข้อมูลในกลุ่มของ เอส ซี เอ็น ด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พ่อสนใจที่มันจะหลุด Cash Balance ก็คือหลุดวันนี้แหละ
ยูป้าเหรอ
ไม่ใช่ อาร์ เอส พี อาร์ เอส พี นะรุ่นวันนี้นะ ก็พรุ่งนี้ก็คือเป็นอิสระ ก็น่าลุ้นว่า อาร์ เอส พี จะไปยังไงต่อนะครับสำหรับเพื่อนที่ติด อาร์ เอส พี อยู่
มีข่าวหุ้นบิ๊กล็อตเข้าสองตัวก็คือ ยูป้า จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท
อ่าแล้วอีกตัวก็คือ
กันกุล
อืม
สามสิบ ล้านบาทค่ะ
วันนี้มีหุ้นติด Cash Balance ไหม
ไม่มีค่ะ
ครับ แต่ว่ามันมีข่าวออกมาใหม่ในวันที่ ยี่สิบสาม ก็คือว่าตลาดหลักทรัพย์ยกระดับมาตรการกำกับซื้อขายหลักทรัพย์นะครับ ก็ ก็จะห้ามห้ามซื้อขายหนึ่งวัน
อืม
ห้ามซื้อขายหนึ่งวันนะคะ
ค่ะ
ห้ามให้มีการก็คือขึ้นเครื่องหมาย เอส พี หนึ่งวันนะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาครับ หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ อย่าลืมวันศุกร์ตลาดตลาดเสี่ยงนะ โชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ